วัตถุมงคลอยู่รุ่นหนึ่งเขาเรียกกันแถวนี้จะรู้กันจะพระอม
อ่ะ พระอมมาใช่
พระอมเนี่ยถ้าหากว่าไปอยู่ในเก็บที่เก็บเงินเนี่ยพระองค์นี้จะหายไป
เออ
ในประวัติเนี่ยหลวงพ่อจงก็ได้พูดถึงหลวงพ่อหอมด้วยหลวงพ่อแม้นก็พูดถึงหลวงพ่อหอมไว้ด้วยนะครับก็เป็นพระที่เคร่งครัดมากในเรื่องของพระวินัย
ใช่ใช่ เคร่งครัดมากนะ ครับ
ทำไมตัวท่านถึงไปประสบอุบัติเหตุท่านได้ได้พูดถึงแง่คิดเรื่องนี้ไหม
ใช่ ท่านก็แค่คิดที่ว่าอาจจะเป็นกรรมเก่าที่เคยสร้างมา
อืม
อ่ามาตามมาเมื่อชาตินี้แล้วก็ต้องทำรับใช้กรรมไป
ครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรตินะครับจาก พระอาจารย์นงผมเรียกว่าพระอาจารย์นงแล้วกันนะครับชื่อสายาสมณศักดิ์เนี่ยเราไม่ได้ถนัดในการคุยนะครับซึ่งถือว่าเป็นลูกศิษย์
อ่า
ของหลวงพ่อหอม
อ่า
นะครับ องค์หนึ่งเลยก็ว่าได้ที่ว่าได้อยู่กับหลวงพ่อมายาวนานมากเรียกว่าเป็นศิษย์ก้นกุฏิอยู่กับหลวงพ่อหอมมายาวนานวันนี้ก็ได้รับเมตตาจากพระอาจารย์นงนะครับเจ้าวาดองค์ปัจจุบัน
อืม อ่า อืม
จะนำเสนอเรื่องราวของวัดบางเตยกลางและประวัติหลวงพ่อหอมที่
อ่า อ่า
พระอาจารย์หรือหลวงพ่อนะครับเรียกว่าหลวงพ่ออาจารย์แล้วกันยังหนุ่มยังแน่นอยู่
ครับ ครับ
ว่ามีที่มาที่ไปยังไงบ้างนะครับสำหรับประวัติของหลวงพ่อหอมวัดบางเตยกลางนะครับกรารนมัสการครับหลวงพ่อครับผม
อืม จ้าเจริญพรจ้าจ้าจ้า
ก็ประวัติวัดเนี่ยทราบว่าวัดเนี่ย
อืม
มีที่มาที่ไปยังไงก่อนที่หลวงพ่อหอมจะมาอยู่เนี่ยประวัติที่พอที่พอจะทราบครับวัดนี้
อ๋อ อ๋อ ประวัตินี้ก็ก็ไม่ได้ลงไว้ไม่มีใครบันทึกไว้นะเพราะเป็นวัดร้างมาเก่าแก่เลยนะแต่เขาสันนิษฐานได้ว่าจากกรมการศาสนาก็ดีอะไรดีเขาว่าน่าจะสร้างอยู่ในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยานะนะโยมนะประมาณปลายกรุงศรีอยุธยา
ครับ อืม ครับ
จนกระทั่งแบบวัดเนี่ยได้ร้างไปแล้วอะไรไปแล้วนะจนกระทั่งหลวงพ่อหอมเราเนี่ย
ครับ ครับ
ได้มาบูรณะใหม่ทั้งหมดเลยนะใหม่หมดเลยนะ
อืม มาเมื่อปีไหนครับหลวงพ่อหอม
เมื่อเมื่อปีสองสี่แปดห้าเป็น
มาเมื่อสองสี่แปดห้านะครับ
อ่าเป็นที่น้ำท่วมใหญ่ปีนั้นนะนะ
ครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
สองสี่แปดห้าหลวงพ่อหอมมาบูรณะ
สองสี่แปดห้า บูรณะใหม่หมดเลย
ตั้งแต่ปีสองสี่แปดห้าแล้วก็ถือว่าเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก
จ้ะ รูปแรกเลยนะเพราะว่าแต่เพราะประวัติเก่าที่ใครมาเป็นนั้นไม่มีไม่มีการบันทึกไปเลยเพราะมันล้างไปเลย
ของของ ไม่มีไม่มี ผมได้ยินว่าสมัยก่อนชื่อว่าวัดอะไรนะหลวงพ่อที่ที่มี
สมัย
สืบค้นได้เจอป้าย
ที่คน มีป้ายเก่าๆอยู่ที่คนโบราณเขาเล่าให้ฟังเขาว่าวัดเลียมกิบอภัยมหาสวรรค์นะสงสัยจะไปลบจากเงี้ยวมาแล้วคงจะมาบูรณะไว้นะ
ชื่อว่าอะไรนะ
วัดเลียมกิบอภัยมหาสวรรค์
ลิ้มกีบ
อภัยมหาสวรรค์
อำไพมหายสวรรค์
อ่านั่นแหละใช่
นะครับ คือเป็นอยู่หน้าวัดเป็นป้าย
อยู่หน้าวัดป้ายไม้ป้ายไม้เก่าๆนั่นแหละ
ป้ายวัดเก่าๆแล้วก็พังทลายไปก็เลยว่าสันนิษฐาน
พังทลายไป ก็กลายเป็นวัดร้างไปเลยสันนิษฐานว่า
สันนิษฐานว่า อดีตน่าจะชื่อวัดนี้
วันนี้อยู่
ก็
แล้วมาตอนหลังก็มีที่ว่าชุมชนมอญได้แตกทัพมาอะไรมาก็มาอาศัย
เพื่อ ครับ
ร่มโพร่มไทรของพระเจ้าอยู่หัวเรารุ่นสมัยเก่านะ
ครับ ครับ
ราชการเก่าๆเขาก็ เรียกกันว่าวัดเปิ้งวัดเปิ้งนั่นนะอ่า
อืม เอ๊ะ แต่ตรงนี้มันไม่ใช่ชุมชน ตรงนี้ไม่ได้วัดมอญนะ ใช่ไหม?
ไม่ไม่ใช่วัดมอญแต่ว่าชุมชนมอญนะ
ชุมชนมอญ เพราะว่ามันจะเป็นทางวัดสามัคคียาราม
อ่า
ทางโน้นจะเป็นวัดเจดีย์ทอง
ใช่มันอ่า
จะเป็นมอญเสียส่วนใหญ่
วัดมอญใช่ส่วนใหญ่
แต่ตรงนี้วัดเปิ้งตรงนี้ไม่มีกลุ่มมอญไหม
วัดเปิ้ง
ไม่มีไหม?
ก็มีชุมชนมอญคนมอญมาอยู่ด้วยเลยอะไรด้วย
ไม่ตรงนี้ ตรงนี้มี มีบ้านมอญไหมตรงนี้?
แถวแถวนี้มีมีแต่ว่าก็พูดกันได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วเดี๋ยวนี้นะ
มีนะ อาครับ เพราะว่าชุมชนตอนหลังนี่
เออ
บ้านผมก็อยู่แถว ๆ นี้ มันจะไปทางวัดเจดีย์ทองวัดอ่า
ก็ อ่านั่นแหละยังพอพูดกันได้บ้างนะ
ทางนู้น อา ยังยัง ยังเป็นกลุ่มทางนู้น ตรงนี้จะมอญจะหายไป
ใช่
ผมก็ว่า
จะหายไป
เอ๊ะ ทำไมถึงชื่อวัดเปิ้ง วคือ
คนมอญเขาเรียก
คนมอญเรียกวัดเปิ้ง
วัดเปิ้ง
พอ ส่วนวัดบางเตยในจะเรียกวัดโพธิ์
วัดโพ
อันนู้นวัดบางเตยนอกเขาเรียก
บางแต่นอกก็เรียกว่าวัดปากคลอง
วัดปากคลอง เพราะอยู่หน้าปากคลอง
ใช่
ก็เลยเรียกก็เลยเรียกวัดปากคลอง
วัดปากคลองวัดปากคลอง
วัดเปิ้งแล้วก็วัดโพธิ์นะครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ซึ่งคลองนี้ก็จะเลยไปถึงวัดจันทารามอ่าของอาจารย์พรด้วย
ทันทรามใช่ทะลุไปคลองพระอุดมได้อะไรได้นะได้ได้
อาใช่ครับ ก็นี่ก็เรียกว่า อา หลวงพ่อหอมเราเนี่ยอดีตเนี่ยเป็นผู้บูรณะเป็นเจ้าวาดองค์แรกแล้วหลวงปู่หอมเนี่ยเป็นคนพื้นเพมาจากที่ไหนหลวงพ่อหอม?
อ่าใช่ใช่ บูรณะใช่เป็นเจ้าวาด อ่าบ้านเดิมอ่าเขาบ้านเดิมก็อยู่บางเตยเนี่ยแหละ
บ้านเดิมอยู่บางเตย
บางเตยแต่โยมพ่อเขาเนี่ยอยู่ฝั่งธน
อ๋อ
อ่าแถวแถว สามแยกไฟฉายวัดลวกแถวนั้นอ่า
วัดลวกนะครับ สามแยกไฟฉายหลวง
เพราะโยมพ่อเขาอยู่ที่นู่นแต่โยมแม่เขามามามาอยู่ที่บางเตยนี่โยมแม่เขาอยู่บางเตย
อืม อ๋อ โยมแม่เป็นคนที่นี่ แต่หลวงพ่อหอมเนี่ยพ
อ่า อ่าพ่ออยู่
โยมพ่ออยู่วัดลวกฝั่งธน
ครับมาค้าขายสมัยก่อนก็มาเจอกันแล้วก็อ่ามาอยู่ที่นี่เลย
อา ครับ เพราะว่ามันก็แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
เนี่ย
มันก็ล่องไปก็ไม่ไกลมาก
ใช่ใช่ใช่ ลองค้าขายกันนั่นแหละอืม
ครับอ๋อ หลวงปู่หอมก็คือ
นะ
ก็คือเกิดที่นี่นะครับแต่ว่ามีมี
แต่ที่นี่ที่นี่ใช่
อ่า เรียกว่า
พ่อยมพ่อยมพ่ออยู่อยู่เทพฝั่งธน
โยมพ่ออยู่ที่กรุงเทพฝั่งธน อืม แล้วประวัติหลวงพ่อหอมเนี่ยที่เรา
อ่า อืม
ทราบข่าวมาเลยนะครับ หลวง ที่รวบรวมได้นี่ท่าน
อ่า อืม
เป็นคนที่นี่แล้วเกิดอุปสมบท อะไรอย่างงี้ครับ
อ๋อ หลวงพ่อท่านก็เติบโตอยู่ที่ที่เนี่ยนะก็ค้าขายอยู่นะสมัยก่อนก็ไปขึ้นหมากฝั่งธนบ้างอะไรบ้าง
ครับ
แต่ตอนหลังนี่เขาพอเกณฑ์ทหารไม่ถูกแล้วก็ มาไปบวชอยู่ที่วัดไผ่ล้อม
วัดไผ่ล้อมนะครับวัดไผ่ล้อม
อ่าเพราะว่า
อำเภอสามโคก จะอยู่คนละฝั่งแม่น้ำ
อ่า คนละฝั่งแม่น้ำนะคนละฝั่งแม่
สมัยนั้นก็จะเป็นหลวงปู่จ่าง
อ่า อ่าหลวงปู่จางกับอาจารย์เลินอ่าอาจารย์เลินเพื่อไปเป็น
หลวงพ่อ ครับใครเป็นอุปัชฌาย์หลวงพ่อหอมในประวัติครับ
หลวงปู่จางเป็นพระอุปัชฌาย์อาจารย์เลินก็เป็นพระครูสวดนะครูสวด
ครับ ครูสวด อ่าและอีกองค์ล่ะครับ
อีกองค์หนึ่งวัดเชิงท่าอาจารย์อะไรเนี่ยจำจำจะไม่ค่อยได้แล้ว
จะอ๋อ แต่ว่าคือตอนนั้นก็คือจะมีหลวงปู่จ่าง
อ๋ออาจารย์ช่วงมั้งอาจารย์ช่วงอาจารย์ช่วง
อาจารย์ช่วงเป็นพระอนุสาวนาจารย์
ท่านอาจารย์วัดเชิงท่าอ่า
ครับ ก็ อยู่ที่นั่นเลย
อยู่ที่นั่นเลย เขาอยู่ที่นู่นได้ประมาณสัก ห้าพรรษา
อืม
ห้าพรรษาแล้วเจ้าคณะจังหวัดก็เห็นที่ว่าวัดนี้เป็นวัดร้างแล้วอะไรแล้วก็เลยส่งหลวงพ่อหอมมามามา
ครับ
มาเป็นเจ้าวาดที่นี่
มา มาบูรณะ
มาบูรณะที่นี่อะไรที่นี่
มายกวัดร้างให้เป็น
วัดให้พระมีพระสงฆ์ขึ้นไป
เอ่อ ครับ
แต่มามามาที่นี่ก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วคล้ายๆว่าเป็นวัดร้างไปแล้ว
ครับ
อะไรต่ออะไรก็ไม่มีพ่อก็มาปลูกคล้ายๆกระต๊อบแบบมันมันนอกมันนอกกันมันอาศัยเป็นกุฏิอยู่
อืม ครับ ครับ
ก็บูรณะมาจนกระทั่งเจริญมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะ
อืม ซึ่งแล้วพอจะทราบไหมตอนนั้นหลวงพ่อหอมเนี่ยบวชแล้วไปร่ำเรียนสรรพวิชาคาถาอาคมไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของใครบ้างครับ
ท่านท่านก็อยู่ท่านอุปัชฌาย์ของท่านนะท่านก็เรียนกับอาจารย์เลินกับหลวงปู่จางนะท่านเรียน
ครับ หลวงพ่อจาง ซึ่ง สององค์นี้คือว่าเป็นพระที่โด่งดังมากในจังอำเภอสามโคกนี่คือขึ้นชื่อมากนะครับ
ถ้าสมัยนั้น สมัยสมัยนั้นใช่ใช่
หลวงปู่จางกับอ่าหลวงพ่อพ่อเลินเนี่ย
พระเลินใช่
อยู่วัดเดียวกัน
อยู่วัดเดียวกันวัดไผ่ล้อมเหมือนกันนะ
แต่ว่าดังคู่กันเลยนะครับ
ดังคู่กันเลย
อ่าแล้วไปเรียนซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับ มีหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกก็หลวงพ่อหอมก็ไปร่ำเรียนด้วย
ก็เคยเป็นสหธรรมิกด้วยกันคล้ายๆว่ามาไปมาหาสู่กัน
ครับ
หลวงพ่อจงท่านก็มามาเอาอิฐมอญสมัยนี้ไปก่อสร้าง
ครับ
ก็ได้รู้จักกับหลวงพ่อหอมอะไรแล้วก็ไปไปมาหาสู่กันเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ อืม แล้วมีใครอีกไหมครับ นอกจาก และหลวงปู่แดงก็
หลวงปู่แดงนี่ก็ท่านท่านก็ ท่านก็มาโด่งดังตอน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 บวชหลังก็ไล่ๆกับหลวงพ่อหอมเนี่ยนะอาจารย์
อืม
แต่หลวงพ่อหอมท่านท่านท่านบวชนานนะบวชนาน
อายุน้อย อายุน้อยกว่าหลวงปู่
อายุน้อยกว่าแต่บวชนานแล้ว
แต่บวชอาพรรษามากกว่า
บวชตั้งแต่หนุ่มมาตั้งแต่หนุ่มเลย
ครับ อืม ก็คือที่ทราบได้คือหลวงปู่หอมนี่เป็นลูกศิษย์ของ หลวงปู่จาง
พระจางอาจารย์เลินอาจารย์
หลวงพ่อเจริญนะครับ วัดไผ่ล้อมสามโคก
วัดไผ่ล้อมนะ
แล้วซึ่งผมก็ได้ยินว่าหลวงพ่อเนี่ยได้นำมวลสารจากวัดลวกมา มาสร้างวัตถุมงคลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพราะว่าตอนนั้น
ก็
รุ่นโยมพ่อโยมแม่โยมพ่อเขาก็พอจะมีเนื้อสมลงสมเด็จที่
อืม
ชำรุดแล้วอะไรแล้วท่านก็จะมาทำเป็นมวลสารปนกับพระอมที่ท่านสร้าง
อืม
คือคือผงอธิเจท่านเขียนต่างหากด้วยอะไรด้วยก็มาปนกันมีปนด้วย
อืม ซึ่งก็อาจจะมีส่วนว่าท่านก็ได้ไปร่ำเรียนสายจาก
เรื่องลวกมาด้วยใช่ใช่
จากวัดลวกนะครับวัด
ก็วิธีการทำพระเครื่องต่างๆอะไรเนี่ย
สมัยนั้นไม่ทราบว่าใครเป็นอาจารย์ท่านอยู่ที่วัดลวก ไม่ไม่หลวงพ่อทราบไหมไม่ทราบ
ไม่ไม่ทราบท่านท่านว่า
แต่รู้ว่าท่านก็ไปได้สืบสายมาจาก
ศึกษาจากวัดลวกมา
วัดลวกตรงสามแยกไฟฉายเรียกวัดลวกวางมะลุนะครับที่อยู่ตรงนั้นหลวงพ่อก็ไปร่ำเรียนมาด้วย
อ่า อ่า ใช่ ใช่
นะครับ ซึ่งที่อันนี้พอที่จะทราบได้ เพราะว่าปัจจุบันนี้คนที่จะ หลวงพ่อเป็นพระที่ ไม่ค่อยได้พูดอะไรมากนะ เป็นพระที่
ใช่ใช่เป็นพระที่ว่าเคยชอบสั่งสอนให้ลูกศิษย์ได้ดีอะไรเงี้ย
หลวงพ่อจะไม่ค่อยได้บอกประวัติอะไรมากก็เลยจะไม่มีคนค่อยรู้เรื่องประวัติที่ว่าลึกซึ้งมากนะครับเพราะหลวงพ่อ
ท่าน ประวัติอะไรมา เท่าไหร่
ผมได้ทราบว่าจริยวัตรและกิริยาวัตรของหลวงพ่อเนี่ยเป็นพระแบบ
อ่า เป็นพระปฏิบัติดีเป็นแบบชอบดีมากเลยท่านครับ
ครับ ท่านจะตื่นตีสี่ใช่ไหมครับ
ตีสี่ทำมาเช้าเสร็จแล้วก็ทำกิจวัตรบิณฑบาตอ่าบาตรลานวิหารบานพระเจดีย์อะไรต่ออะไรเงี้ยเขาก็ทำกิจวัตรไม่ขาด
ครับ ฉันมื้อเดียวด้วย
ฉันมือเดียวอีกด้วย
แล้วก็คือ หลังจากเที่ยงไปแล้วนี่จะไม่ฉัน
จะไม่ฉันพวกพวกวิตามินที่มันมีถั่วเธอเหลืองแล้วไม่เอาเลยถั่วเหลืองนมจะไม่ฉันเลย
ฉันได้น้ำเปล่าอย่างเดียว
ฉันน้ำเปล่าอย่างเดียว
ฉันน้ำเปล่าอย่างเดียวคือเป็นพระโบราณเหมือนธรรมยุทธ์ด้วยคือว่าถ้าหากออกบิณฑบาตจะห่มผ้าสองผืน
ธรรมโบราณ ใช่ใช่ ใช่ใช่
นะครับ นี่คือเป็นพระแบบโบราณเลยนะ
ปัจจัยวัด แล้วท่านก็จะไม่ไม่ไม่รับปัจจัยไม่จับปัจจัยใครเออเออ
อันนี้อันนี้สำคัญที่ว่า เป็นเป็นสตอรี่เรื่องราวเกี่ยวกับว่าวัตถุมงคลของท่านมีพระวัตถุมงคลอยู่รุ่นหนึ่งเขาเรียกกันแถวนี้จะรู้กันจะพระอม
อืม อืม อ่ะ พระอมมาใช่
พระอมเนี่ยถ้าหากว่า
ไปรวมสตังค์เลย
ไปอยู่ในเก็บที่เก็บเงินเนี่ยพระองค์นี้จะหายไป
อืม
นะครับพระองค์นี้จะหายไปเอง
อ่า ใช่ใช่
นะครับซึ่งก็เลยเป็นคนจะรู้กัน
อืมอืม นั่น
นะครับว่าพระหลวงพ่อเนี่ยจะจะไม่จะ
อ่าชาว ใช่ชาวบ้านชาวบ้านที่นี้จะรู้ดีมากเออ
ว่าห้ามห้ามห้ามเอาไว้ในที่เก็บเงิน
เออ
นะครับแต่ว่าเป็นการป้องกันภัยอะไรได้แต่ห้ามเอาไว้ในที่เก็บเงินเพราะว่าหลวงพ่อท่านเข้มขลังมากนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปคุยถึงถึง
ใช่ใช่ ใช่เพราะท่านไม่ตั้งแต่จับตั้งแต่บวชมาไม่เคยจับตังค์เลยไม่เอาไม่รับตังค์ใครเลยเออ
อืม เป็นพระที่เคร่งครัดมากเพราะว่า
ใช่ใช่
ในประวัติเนี่ยหลวงพ่อจงก็ได้พูดถึงหลวงพ่อหอมด้วยหลวงพ่อแม้นก็พูดถึงหลวงพ่อหอมไว้ด้วยนะครับก็เป็นพระที่เคร่งครัดมากในเรื่องของพระวินัย
ใช่ใช่ เคร่งครัดมากนะ พระวินัยใช่ใช่
อืม
อืม
แล้ว
อืม
นอกจากอันนี้นะครับที่ว่าหลวงพ่ออยู่กับหลวงพ่อหอมมาตั้งแต่พศไหนครับ
อ่าพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าอ่ะสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อยู่กับหลวงพ่อหอมมาเลยบวชเพราะว่า
เพราะว่าจันบวชกับหลวงพ่อหอมตลอดหลวงพ่อหอมเป็นอุปัชฌาย์ผมด้วย
หลวงพ่อหอมเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับในอำเภอสามโคกผมว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อหอมนี่ครึ่งหนึ่งนะ
เออ เออ ครึ่งหนึ่งเลย
เพราะหลวงพ่อหอมบวชเป็นอุปัชฌาย์ให้แทบทั้งหมดเลย
เป็นอุปัชฌาย์ครับตั้งแต่พร้อยหนึ่งสี่เลยใช่
ตำบลคลองควายตำบลบางเตยเนี่ยลูกศิษย์หลวงพ่อหอมเจ็ดตำบล
ใช่ เออ
เจ็ดตำบลนี่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อหอมไปซะสองตำบลสามตำบลเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ของอำเภอสามโคกเนี่ย
เออ
จะเรียกได้ว่า กุลบุตรแถวเนี้ย
ใช่ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ใช่
จะเป็นลูกศิษย์ จะเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อหอมมาคิดดูตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย
สิบสี่แล้ว
สองพันห้าร้อยสิบสี่เนี่ยหลวงพ่อหอมเป็นอุปัชฌาย์แล้วบวชให้หมดเลยย่านนี้
เออ แบบอุปัชฌาย์ บวชให้หมดย่านนี้
ย่านนี้จะหลวงพ่อหอมเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อหอมยันไปถึงอำเภอลาดหลุมแก้วก็คือวัดจันทาราม
หัวหอม ใช่ วัดจันทราม
เพราะว่ามันอยู่ในคลองเนี้ยเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อหอมหมด
อ่า
และสมัยโบราณเนี่ยคนจะถ้าเป็นอุปัชฌาย์กันก็จะนับถือเป็นครูบาอาจารย์กันหมด
ใช่ใช่
ก็เลยจะเรียกว่าหลวงพ่อหอมเนี่ยเป็นอาจารย์ของคนอำเภอสามโคก
สามโคกเลยใช่
คนจะให้ความเคารพมากแต่แปลกมากนะครับ หลวงพ่อป่วยก็ไม่มีเงินเข้ารักษาพยาบาลหลวงพ่อเนี่ยไม่จับเงินไม่ไม่อะไรเลยนะ
ไม่มีแต่ ไม่เอา
เป็นพระที่ปฏิบัติแล้วถือถือเคร่งครัดในพระวินัยมาก
ใช่
นะครับได้ปัจจัยมาก็จะสร้างและไม่เป็นภาระญาติโยมด้วยนะ
ใช่ใช่
จะไม่ขอ
จะไม่ขอ
ไม่ขอโยมเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็คือถ้าหากว่าท่านได้ปัจจัยมาก็จะเอาไปสร้างถ้าหากไปกิจนิมนต์มาเนี่ย ท่านแจกเงินคนเลยเหรอ
ใช่ใช่เพราะถ้าไปนั่งอุปัชฌาย์มาท่านก็จะแจกเด็กนักเรียนไปเลย
เพราะผมเคยได้ยินว่าที่หลวงพ่อแม้นเขาเคยเล่าฟังว่าคือแกมาก็คือแกก็จะแจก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 ไปก็จะไม่เหลือเงินกลับมา
เออ ใช่ใช่ ใช่
ถ้าหากใครมาที่วัดก็จะใส่ตู้หรือใส่
ใส่ตู้ไว้ให้
แล้วก็ใครจะขอไปไหนก็เอาไปเลยแกไม่ได้ไม่ได้สนใจเรื่องเงินเรื่องทองจนได้ว่า
เออลูก ใช่
เกิดเขาเรียกอะไรวิบากกรรมหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ที่หลวงพ่อไปประสบอุบัติเหตุ
เคยบอกว่าไม่ว่ากรรมเก่าว่ากรรมเก่าได้ทำไว้อะไรไว้นะ
ไปประสบอุบัติเหตุใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ขณะนั้นหลวงพ่อไปประสบผมคือคือก็ข่าวโด่งดังนะครับหลวงพ่อไปประสบอุบัติเหตุรถคว่ำเพราะว่าหลวงพ่อไปกิจนิมนต์หรือไปอะไรมันนะตอนนั้น
อ่า อ่าไปดูแบบอ่าทับหลังละลายมา
คือไปไปดูแบบงานก่อสร้าง
งานก่อสร้าง
นะครับแล้วก็ที่อยุธยาปรากฏว่ารถ โดนเบียดหลวงพ่อเนี่ยตก
อืม
รถพลิกคว่ำข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะ
ที่ความ อ่า
คือเป็นถนนสี่เลนหลวงพ่อพลิกจากฝั่งนี้ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
อ่า ฟังนู้นใช่ใช่ใช่
แต่กระดูกเนี่ยแตก
เออ
แต่หลวงพ่อไม่มีเลือดเลย
ไม่มีเลือดหนังหนังไม่มีถลอกอะไรเลย
หนังไม่มีถลอกจีวรขาดกระดูกหักกระดูกแตก
ใช่
แต่หลวงพ่อไม่มีเลือด
อืม
นะครับตอนนั้นพระอาจารย์ไปหลวงพ่อไปดูหลวงพ่อหอมด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ ผมผมผมไปพอดีไปนั้นผมบวชได้พรรษาสองพอดี
ไปรับหลวงพ่อ
ก็เอาเอาปิกอัพไปญาติโยมที่นี่ไปรับหลวงพ่อ
ครับ
หลวงพ่อยังนั่งอยู่ที่ถนนอยู่เลยยังไม่เป็นไรอยู่เลย
หลวงพ่อมีสติดีใช่ไหมหลวงพ่อหอมหลวงพ่อหอมตอนนั้น
อืม มีสติดีครับโยมยังเอากาแฟมาถวายเสวยอะไรเลยนั่งนั่งมีสติดี
โดนรถ โดนรถคว่ำไปขนาดนั้นยังนั่งฉันกาแฟอีก
<laughs> ใช่ อืม
ก็แล้วหลวงพ่อตอนนั้นเราไปเห็นสภาพเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหรถนี่บี้หมดเลยไม่มองดูถ้าไม่น่ารอดเลยอ่ะ
อ่ะแล้วคนขับเป็นอะไรไหมครับ
คนขับก็โดนอ่าครับอัดกับพวงมาลัยกระเด็นออกมาข้างนอกเลย
ไม่เสียชีวิต
คล้ายๆว่ากระเด็นกระเด็นออกกระจกหน้ามาเลยพลิกคว่ำกระเด็นออกกระจกหน้าเลย
เหรอ ตอนนั้นหลวงพ่อไปกับใครหลวงพ่อหอมไปกับใคร
ครับหลวงพ่อหอมไปกับลูกศิษย์ชื่อไพโรจน์งามทรัพย์นะ
กี่คนไปกันกี่คน
ไปกันสองคนนั่นแหละครับ
ไปกันสองคนคนขับรถ
คนกับรถนั่นแหละ
ไอ้คนขับรถก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอืม
อืมแต่หลวงพ่อนี่ข้ามไปอีกเลนดีอีกฝั่งหนึ่งรถก็ไม่มีรถมาทับนะ
ข้ามไปอีกเลนนึงเลยอีกฝั่ง อยู่อยู่กลางถนนเลยถ้ารถมาทำมาอีกทีก็อันตรายเลยแหละอืม
ถ้ามีรถมาทับก็ ถ้ามาอีกทีก็น่าจะไม่
อืม
อาจจะน่าจะไม่ไม่ไม่ปลอดภัยขนาดนี้
ใช่ใช่
แล้วขณะนั้น พระอาจารย์ตามไปเจอหลวงพ่อเนี่ย
เออ
หลวงพ่อนั่งอยู่ปกติไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีปกติไม่มีอะไรแล้วทั้งบอกพังพ่อกลับวัดเถอะอ่ารถมาแล้วมารับแล้วก็ทะลุกไม่ขึ้นบอกมันปวดกระดูก
อืม
ปวดกระดูกเลยก็ไปส่งโรงพยาบาล
ครับ
หมอบอกว่ากระดูกแตกหมดอะไรหมดคือว่ากระดูกมันร้าวอะไร
กระดูกแตกเลย
ทั้งไหล่ทั้งไหล่ทั้งหลังเลย
แล้วหลวงพ่อเขาไม่ร้องโอดโอยไม่อะไรเลย
ไม่โอดโอยเลยไม่โอดเลย
กระดูกแตกขนาดนั้นเป็นเราก็ต้องมี
ใช่ น่าคงจะชาอยู่พักหนึ่งนะ
โอ้โหไป
ก็
เป็นเราเลิกชาก็ต้องต้องมีอาการแล้วมันแตกขนาดนั้นไม่มีเลือดไม่มีอะไร
<laughs> ใช่ใช่ ใช่กระดูกไหล่ซ้ายนี่ยุบเลยนะ
อ่าเพราะจะมีถ้าหากว่าใครไปดูรูปนะครับตอนบ้าน
อืม อืม
หลังๆเนี่ยหลวงพ่อจะจะเอียงเอียงตัวน่าจะเอียงแล้วก็
จะเอียงเอียงหน่อยๆเอง อืม
ก็หลังก็จะเอียงเอียงแล้ว
ใช่ อืม
ที่ว่าหลังจากนั้นหลวงพ่อก็
ก็ปวดมาประมาณสักสามปีได้แล้วก็
อยู่
จะหายไปเลยก็จะหายเองไปเลย
แล้วตอนที่สามปีเนี่ยหลวงพ่อเขารักษาด้วยไงรักษาทางการแพทย์หรือว่าใช้คาถาอาคมน้ำมงน้ำมันอะไรมี
อืม ก็ก็มี น้ำน้ำทาน้ำมันมั่งอะไรมั่งนะก็แก้ปวดแก้อะไรก็เหมือนชาวบ้านธรรมดาที่ว่าใช้ยามงยาหม่องยาแผนโบราณนั่นแหละรักษาธรรมดา
อ๋อธรรมดา ซึ่งขณะนั้นหลวงพ่อหลวงพ่อหอมเนี่ยท่านได้พูดอะไรไหมถึงกับเหตุการณ์เหตุการณ์เนี้ยเพราะว่าอะไรอ่ะท่านเนี่ยเอาเขาเรียกอะไรอ่ะ
อืม อืม
เสกวัตถุมงคลไปให้คนนู้นก็แคล้วคลาดปลอดภัยทำไมตัวท่านถึงไปประสบอุบัติเหตุอันนี้เราไม่ได้เป็นการปรามาสนะท่านได้ได้พูดถึงแง่คิดเรื่องนี้ไหม
อ่า <laughs> ใช่ ท่านก็แค่คิดที่ว่าอาจจะเป็นกรรมเก่าที่เคยสร้างมา
อืม
อ่ามาตามเอาเมื่อชาตินี้แล้วก็ต้องทำรับใช้กรรมไป
ครับ
แต่ท่านก็ได้สามปีท่านก็หายปกตินะไม่ปวดไม่เมื่อยเหมือนเดิมเหมือนปกติเลย
อืม ครับ
เวลาผมไปส่งน้ำให้ท่านท่านก็ไม่ปวดไม่อะไรนะ
อืมท่านบอกเลยนะว่าไม่ปวดไม่อะไร
อืม อ่าใช่ ใช่ให้คง
แล้วท่านได้พูดว่า
ใช้กรรมเก่าไปซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ย
เหรอครับ แล้วท่านก็หายดีก็จากปีสองเก้า
ใช้ หายหายดีปกติเลยปกติ
ก็ปีสองพัน ร้อยสามสิบเอ็ด สามสอง ก็ท่านก็
สามสามนี่ก็แทบจะหายเรียบเรียบร้อยมาแล้ว
ท่านเดินได้ไหมหลังจาก
เดินเดินได้หมดทุกอย่าง
ครับ
เดินเดินได้ปกติไปนั่งอุปชาได้อีกตั้งสามปี รถฟั่มแล้วนะ
อืม ครับ ตอนนั้น
เดี๋ยวตอนหลังมาท่านก็ลาออกหมดทั้งเจ้าหน้าตำบลทั้งอุปชาอะไรท่านก็ไม่เอาแล้วท่านก็อยู่ของท่านท่านเงียบๆไง
ผมเคยได้ยินว่าตอนหลังจากนั้นน่ะ
อืม อืม อืม
บั้นปลายท่านมาโดนประสบอุบัติเหตุหลังวัดอีกใช่ไหม
อ่าพอดีรถมารถอ่า พอดีรถเบรกมันมันเบรกไม่อยู่สงสัยเป็นเกี่ยวกับเบรกย้ำเบรกลมมันก็ไปชนตูดอีกทีหนึ่งแต่ก็ท่านไม่เป็นไรมีแต่ยางมารัดวงหน้าอย่างเดียว
อ่าฮะ อืม ยัง
ยางยางขอบกระจกอ่ะ
ครับ
ที่มันกระจกกระจกแตกมาปุ๊บยางก็มารัดวงหน้าอย่างเดียว ก็ก็ไม่เป็นไร
อืม อ๋อ ตอนนั้นไม่ได้เป็นอะไร
ไม่เป็นไรเลยปกติเออ
อ๋อ ที่เขาว่าผมเคยได้ข่าวอ่ะ ที่ว่าที่หลวงพ่อเขามาประสบอุบัติเหตุคือหน้าหลังวัดเนี่ย
เออ หลังวัด
แต่ไม่เป็นอะไรตอนนั้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
จ้ะ
ผมนึกว่าท่าน ท่าน ท่านมาที่ว่ากระดูกหักตอนมาตรงนี้ไม่ใช่นะไปที่ที่อยุธยารอบแรกปีสองเก้าเลย
อ๋อ ไม่ไม่ใช่ ใช่มีสองเก้าเลย
อ๋อ หลังจากนั้นก็คือมาประสบอุบัติเหตุอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
แต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ไม่ได้เป็นอะไร
ใช่ไม่เป็นไรมากเลยมีแต่ยางรัดนิดหน่อย
อืม แล้วก็
ไม่มาก
ท่านก็หาย หลังจากนั้นท่านก็ใช้ชีวิตปกติ
ใช้ชีวิตเป็นพระปกติธรรมดาทำวัดเช้าวัดค่ำอะไรกิจวัตรท่านทำตลอดไม่ไม่เคยขาด
อืม
ท่านเคร่งครัดมากเรื่องกิจวัตรนะนะ
อืม ของ ของ ของอ่า
ใช่
เข้าใจครับ พระ พระโบราณนี่ท่านจะถือมาก
ใช่
ถือ ถือข้อวัดปฏิบัติมากเลย
ใช่ใช่ใช่
แล้ว ถ้าไม่ถามไม่ได้เลยครับ เรื่องการสร้างวัตถุมงคลเนี่ย
ใช่
ส่วนพระนะครับ แกะเอาจากหินมีดโกนมาแกะเป็นพิมพ์
อ่า
และที่พระอาจารย์ได้ฟังว่าท่านใช้ดินนะ เห็นกับตาว่าท่านทำตะกรุด
อ่า อ่าดำน้ำเลยใช่
ดำน้ำทำตะกรุดเลยนะ
คือวิธีการใช้จะแปลกจากเขาพ่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาแจกไปเลยปุ๊บเนี่ย
ครับ
คือจะมีการอาราธนา
ครับ
อาราธนาทีนี้พออาราธนาเนี่ยหลวงพ่อก็จะให้คาถาไป
สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆสำหรับพระเกจิเก่งพระเกจิดีที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับฝากติดตามช่องจ้าสุมาอี้และอีกหนึ่งช่องทางแฟนเพจนักบุญพเนจรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับ